พี่น้องจ๋ามาทางนี้สวน ครัวเพิ่นอีกข้างกันด้วยจ้ะข้างกับแปลงอัน แม่อรอินวังหัน นี่ ปลูกไว้กิน จอกไอ้แก๊กเพิ่นกับพ่อกินได้จ้ะนี่ นี่ผักกาดขาวรู้สึกว่าจะแก่แล้วเนาะ จนเป็นดอกนี่พี่น้องอันนี้ผักกวางตุ้งผักกระจอนเนี่ย ปลูกไว้กิน ปุ่นดาวเรื่องเพิ่นกระปลูก ให้เป็นแถวจะเป็นขยัน อันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหน่อยพี่น้อง ความกินได้ค่ะนี่ก็ปน แซ่บขนาดได้นานี่ แปลงผักกาดเขียวน้อย ผักกาดเขียวน้อยจ้ะ เป็นปลูกแปลงละเล็กละน้อยเพิ่นกับพ่อกินในครอบครัวเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็ผักกาดเพิ่นบ่ได้ ย้ายออกไปแปลงบ่นี่ ทำนี่เนาะ ผักกาดขาวหน่อยจ้ะ กาดขาว อันนี้ก็ผักชีลาวนี่ผักชีลาว พี่น้อง แบบบ้านๆเลยค่ะ อันนี้ผักชีไทย ผักชีฟักใบหอมปอมเลยจ้ะ งามขนาด งามขนาดงามขนาด สวยมากพี่น้องจ๋า เป็นปลูกได้งาม ทางด้านนี้ก็เป็นผักกาดเขียวใหญ่ ที่เพิ่นเอาไปคั่นส้มผักนะจ๊ะนี่ ผักกาดเขียวใหญ่ คั่นส้มผัก นี่ แค่นี้ก็พอคั่นพอกินแล้วจ้ะ ต้นเริ่มเลย นี่ก็ แปลงถั่วฝักยาวยังไม่ได้ จะซักข้างจ้ะ ยังบ่ทันได้ออกดอกออกหน่วยได้จ้ะนี่ ถั่วฝักยาวเพิ่น ถั่วฝักยาว หอมแบ่ง หอมแบ่งหอมแบ่ง เบี้ยดอกดาวเรืองเพิ่นกำลังขุดไปปลูกค่ะเพิ่นปลูกอยู่แปลงข้างบนพุ่น จ้ะกำลังปลูกอยู่จ้ะ นี่ แปลงดอกดาวเรืองเพิ่น มาถึงแล้วพี่น้องจ๋าสวนแตงของเพิ่นสวนนี้เพิ่นเป็นลูก เพิ่นเก็บไปขายแล้วเด้อจ้ะมื้อเช้านี่กระตาหนึ่ง อ๋อหน่วยเพิ่น ลูก แตง เก็บไปกระตาหนึ่งยัง เหลือเต็มอยู่จ้ะ เนี่ย มักลูกเนี่ยเนาะ <laughs> มักกินลูกใหญ่ด้วยจ้ะ มากินลูกกระเปาะแกะแปะแนวนี้จ้ะ เนี่ย แตง อู้ดกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นใบหนาเนาะเพิ่นบังพุ่นเปิดเข้าไปหน่วยรับทราบอยู่จ้ะพี่น้อง หน่วยรับทราบอยู่ นี่ แตง วิถีชีวิตชนบทละจ้ะ ยามแล้งเพิ่นกระปลูก แนวกิน พืชผักสวนครัวเป็นรายได้เสริมเหลือกินกับแม่นขายจ้ะ นี่มันเหลือกินโผดโพ เก็บมือละหาบเด้อจ้ะนี่ มือละหาบสองหาบพุ่นละ เพิ่นเก็บ เนี่ย พุ่น เพิ่นกระโบได้แปลงยาวเด้อค่ะประมาณ บ่น่าจะถึง8 เมตรประมาณ8 เมตรนี่จ้ะแปลงหนึ่ง เพิ่นปลูก เนี่ย หน่วย มะเตียง นี่ล่ะ กำลังเป็นดอกอยู่อีกกับบักหลายจ้ะ เก็บได้อีกเป็นเดือนพุ่นจ้ะ ก็คือ มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้องจ๋าลูกนี้ บักเป่ง บักเป่งด้วยจ้ะ ผุนอยู่ข้างในส่องไปก็หลับสาบอยู่ด้วยจ้ะ อยู่ทางนอกมันใบเพิ่นบังเนาะแนมบ่เห็นเปิดเข้าไปจึงเห็นหน่วยหลบสูบหลับสาบอยู่จ้ะพี่น้องพุ่น ฟังพุ่นกับบักหลาย หน่วยพุ่น หลบสูบหลับสาบอยู่ พี่น้อง ไม่ได้หน่อยเด้อจ้ะ เพราะเครือเพิ่นใหญ่แห้ง เพิ่นปลูกเจ็ดแปลง แปลงละประมาณ8 เมตรเนาะ 10 เมตรบ่เกินนั่น หนึ่งแปลง สองแปลง สามแปลงสี่แปลง สี่แปลงเท่านั้นได้พี่น้อง เก็บมือละสองหาบด้วยจ้ะนี่ เพิ่นหน่วยใหญ่เนาะเพิ่นก็เลือกเก็บหน่วยใหญ่ไปขายก่อนกำลังเป็นหน่วยหน่อยกับบักหลายจ้ะนี่ หน่วยหน่อย ตอนแอนเตียน หน่วยใหญ่ พี่น้องจ๋า ไปออนซ่อนเด้ ออนซ่อนออนซ่อนบักแตง พี่น้องมาเลาะมึงธรรมชาติเพิ่นละจ้ะเพิ่นปลูกบักแตง สดสด สดสดสด โอ้ย กำลังเป็นหน่วยกับบักหลายจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นอยู่หน้าจออาจสิบ่ชัด เพราะว่า มันต้องเห็นด้วยตาจ้ะพี่น้องจ้า จังสิเกิด ภาพความฟินเนาะหลายอยู่จ้ะพี่น้องว่าบ่จักสิส่องกล้องไปทางใดเนี่ย เป็นหน่วยหน่อยๆ หลาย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  พี่น้องจ๋าหลายมาก มาทางนี้ เอ้ย สุกสอนอยู่ในพี่ แล้วก็เสือหนึ่งพี่ <laughs> เสือหนึ่ง พี่น้องอะ ภาษาศัพท์ภาษาอีสานบางที่ก็ฟังบ่ออกก็ถามมาได้เด้อจ้ะ เว้าไป คนฟังภาษาอีสานบ่ออกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันก็ชินเนาะ เว้าไทยเว้าลาวเว้าอีสานสมกันอยู่นี่แหละจ้ะ ขอโทษขออภัยคนไหนที่ฟังไม่ออก นี่คือสวนแตงกวา แตงบ้านเรานี่แหละจ้ะแตง ทางอีสานเขาชอบปลูกในหน้าแล้งเว้นจาก งานไร่งานนา ก็ปลูกพืชผัก ไว้กิน เหลือกินก็ขายจ้ะเพิ่นว่า พามาชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ปลูกพืชผักยามแล้ง หน้าแล้ง ได้จ้ะ เนี่ย หน้าแล้ง แล้วก็ปลูก ตามด้วยข้าวโพดสองแถว กำลังจะตั้งท้องเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ปลูกหลายได้จ้ะปลูกแปลงละเล็กแปลงละน้อย พออยู่พอกินนี่ก็ถั่วอีกสองแถว สองแถวแล้วเวลาซักข้างเพิ่นก็ ซักมุมใส่กันอย่างสิเนาะจ้ะ แค่นี้เพิ่นก็พอกินพอเพียงเด้อจ้ะนี่ พอเพียงเพิ่นอยู่สองคน แล้วก็มีลูกชายสองคนไปเฮ็ดงาน ไป เฮ็ดงานต่างจังหวัดแล้วก็ไป ได้แฟนอยู่ต่างจังหวัดก็อยู่บ้านแฟนล่ะเพิ่นก็อยู่สองเฒ่าเด้อจ้ะ พ่อกินพ่อเพียงเพิ่นเด้อจ้ะซ้ำนี่ ขยันอีหลีจ้ะเฮ็ด ขึ้นไปพุ่น ไห้หน้าเพิ่น หลายแหง